ดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมา รีวิวสกุชี่นะคะ ที่เราจะแจกตอน 350 ซับนะคะ แต่ตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะคะ ครบ 340 ซับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งกฎกติกา แล้วก็รีวิวสกุชี่ให้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าถึง 350 ซับนะคะ แล้วก็จะมาแจกเลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่ 1 กันเลยนะคะ รางวัลที่ 1 นะคะ ทุกคนก็จะเป็นสับปะรดใส่แว่นตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะสีมันอ่อนนิดนึงนะคะ จริงๆ สีมันไม่อ่อนเลยนะคะ เนื่องจากที่มันมีแพ็กเกจ2ชั้นนะคะ ทุกคนแพ็กเกจด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนว่า I love squishy นะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นรางวัลที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรางวัลที่ 2 นะคะ เป็นถ้วยข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่นะคะก็เป็นถ้วยข้าวแบบนี้นะคะ เป็นของไม่แท้นะ รางวัลที่ 1 ก็เป็นของไม่แท้เหมือนกันนะคะ รางวัลที่ 3 จะเป็นถุงเงินนะคะ เป็นแบรนด์ของพี่เฟย์นะคะ ตัวนี้เป็นของแท้ไม่มีแพ็กเกจแต่ว่ามีตำหนิแบบแตกๆทั่วตัวเลยนะคะ มีแพ็กเกจเป็นถุงแก้วให้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนกฎกติกาในการเล่นนะคะเพื่อนๆก็ให้กดติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็คือช่องนี้นะคะ ช่องหลักของเราผู้ติดตาม 350 กว่าคนตามนี้เลยเนาะประมาณนี้นะคะ ก็กดติดตามช่องนี้นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องขายสกุชี่เรานะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง IG เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ กดติดตาม IG แล้วก็ช่อง YouTube 2 ช่องนะคะ แล้วก็เป็นช่องเรากับช่องแบมด้วยเนาะรวมกันเป็น 3 ช่องนะคะ ก็กฎกติกาก็เดี๋ยวเรามาแจ้งให้อีกทีนึงนะคะอันนี้แจ้งแบบคร่าวๆก่อน ก็เรายังไม่แน่ใจนะ เราอาจจะเปลี่ยนกฎก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย